หากใครสนใจกด gamepass แนะนำร้านนี้เลย Nekobux shop ยังมีบริการกดผล rate คุ้มๆ และกด gamepass map ต่างๆ ทั้งแมป Blox Fruits และแมป King Legacy ลิงก์ก็อยู่ใต้คลิปเหมือนกันนะ
โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีสวีเดนชาว Roblox ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับพี่อีกแล้วนะครับ วันนี้พี่จะมารีวิว map ใหม่นะ เป็น map ของคนไทยนะที่เป็น map นี้เป็นเจ้าของแอดมิน map เก่าชื่อว่า map Weak Piece นะทุกคน แล้วก็ map ใหม่ที่เขาสร้างมาก็ชื่อว่า อะไรนะ Conqueror's Legacy นะครับทุกคนถ้าพี่อ่านผิดอะไรพี่ก็ขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชม แล้วก็มี 3 ผลนะครับ แล้วก็มีพวกดาบAA 1ดาบยูเดี๋ยวจะมาสอนวิธีหา แล้วก็เลเวลตันเท่าไหร่วะ150นะครับท่านผู้ชม แล้วก็ game pass นะครับ game pass ก็จะมี 3 อันนะครับ มี อันแรกไม่รู้นะว่าเป็นอะไรนะครับ แล้วก็ฮาคิ ไม่ใช่ฮาคิราชัน ดาบยูรุนะครับ แล้วก็อันที่ 3 เป็นฮาคิราชันนะครับ500 Robux แล้วก็ 350 Robux แล้วก็ 75 Robux นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเซิร์ฟวีกี่ Robux เนี่ยอ๋อ100 Robux เองนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับทุกคนพอกดเข้ามาแล้วมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะครับแล้วก็อันแรกจะเป็น play นะกดเข้าเล่นเกม แล้วก็อันที่ 2 เป็นการแต่งตัวนะครับทุกคน เดี๋ยวพี่จะลองกดเข้าไปเล่นดูนะครับทุกคน นี้นะทุกคนเวลาแบบเราแบบกดเข้ามาแล้วแบบอันที่ 2 พี่จะมาสอนวิธีแก้นะครับสมมุติเราแบบกดแต่งตัวอะไรแล้วเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วใช่ไหมทุกคนแล้วก็เผื่อแบบเข้ามาแล้วน้องกดเข้าเกมมาแล้วมันเป็นแบบนี้นะครับวิธีแก้มันก็คือน้องต้อง retry นะครับเพราะว่าแบบ map นี้มันยัง bug นี่นะทุกคนเพราะว่าเขาสร้างแบบได้ไม่นานเท่าไหร่นะ map มันยัง bug อยู่นะ มาครับทุกคนแล้วระบบการต่อยก็จะเป็นแบบประมาณนี้นะ ปึ๊บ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 แล้วก็มันไม่มีเสียงด้วยนะครับทุกคนแล้วระบบ dash เป็นยังไงเป็นแบบนี้นะแล้วก็วิ่งก็ control เหมือนเดิมครับ ปึ๊บปึ๊บวิ่งแบบนี้ครับอ๋อวิ่งแบบเนี้ยแล้วก็อันนี้ก็น่าอันนี้ไม่ใช่น่าจะมันเป็นหีบนะหีบเอาไว้เก็บอาวุธเก็บอะไรนะครับท่านผู้ชม แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นที่สุ่มผลปีศาจนะครับทุกคนสุ่มผลปีศาจนะ มันจะให้เลือก2อย่างนะว่าน้องจะใช้อะไรระหว่าง อะไรเท่าไหร่วะ ประมาณ500,000เบลีนะครับแล้วก็325 Robux นะเพื่อจะสุ่มผลปีศาจ1ผลนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ตรงนี้เป็นจุดรับ quest นะทุกคนเผื่อแบบใครแบบอยากฟาร์มแล้วแบบเอาพี่จุดรับ quest มันอยู่ตรงไหนมันก็อยู่ตรงนี้นะให้น้องๆกดมากดคุยเลยนะ แล้ว quest มันจะปรากฏขึ้นแบบนี้นะทุกคน ถามว่าแบบนี้ฟาร์มง่ายไหมก็ง่ายนะทุกคนเนี่ย คือแบบระบบการต่อยเหมือนมันจะล็อกหรือเปล่าเนี่ย ไอ้พวกมอนน่ะมันเป็นระบบล็อกอะทุกคนเนี่ยสมมติว่าพี่ต่อยมันเนี่ยมันจะเดินตามพี่อย่างเดียวอะทุกคนเหมือนมันเป็นระบบล็อกนะพี่ว่าเนี่ย มันไม่ใช่ระบบล็อกมันไม่น่าจะมันใช่เลยอะมันเป็นระบบล็อกอะทุกคน แบบสมมุติว่าเราตีแบบอันนั้นนะเนี่ยดูนะเห็นไหมมันเป็นระบบล็อกนะครับไอ้ล็อกพวกมอนล็อกพวกอะไรเนี่ยดูดิ เอาชิบหายแล้วมันบั๊กอ่ะ เอานี่ไงนี่ไงนี่ไงเนี่ย โอ้โหมันเป็นแบบระบบล็อกระบบอะไรถือว่า map ทำมาค่อนข้างดีนะทุกคน map ทำมาแบบค่อนข้างดีนะ แล้วก็ระบบกระโดดปุ๊บปุ๊บปุ๊บก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ไม่รู้นะว่ามันมีเดินชมจันทร์หรือเปล่าน่าจะมีแหละพี่ว่านะมั้งนะ นี่ครับระบบรอบๆพวกบรรยากาศต่างๆนะพวกแบบพระอาทิตย์ทุยพระอาทิตย์แล้วก็พวกลมอะไรนะครับท่านผู้ชม ทุกคนสังเกตดีๆทุกคนจะเห็นนะมันจะมีแบบเป็นเส้นเป็นเส้นนะครับเหมือนมันเป็นลมอ่ะทุกคนคล้ายๆใน map อะไรวะ <laughs> ไม่พูดดีกว่า แล้วก็ระบบน้ำระบบเกาะต่างๆ ถามว่าอยู่ไกลไหมก็ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่นะครับเนี่ย ก็คือแบบใกล้ๆเลยนะทุกคนเผื่อใครแบบ มีเรือมันมีแค่ลำเดียวเองนะครับไอ้ map เนี่ยเพราะมันเพิ่งเปิดนะครับทุกคน ระบบน้ำอะไรก็จะไม่มีเสียงยังมันเพราะมันยังไม่มีเสียงนะครับทุกคน แล้วเราวิ่งไปปุ๊บปุ๊บแบบเนี้ยเดี๋ยวจะพาไปดูนะว่าเรือมันเป็นยังไงนะทุกคนนี่นะครับไอ้ตรงซื้อเรือก็จะอยู่ตรงหน้าเกาะเลยนะครับ นี่ครับใช้100เบลลีนะทุกคน เพื่อที่จะซื้อเรือไอ้เล็กๆเนี่ย ระบบขี่เรือก็จะเป็นแบบประมาณนี้เลยนะครับท่านผู้ชม ถามว่าเรือเร็วไหมก็เร็วนะครับทุกคนดูดิ เรือเร็วนะเกาะก็ไม่ได้อยู่ไกลมากนะสำหรับพี่นะความคิดส่วนตัวพี่นะก็ไม่ได้อยู่ไกลมากเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับทุกคนคลิปก็จะขอจบ เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้คนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe พี่กันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของพี่นะสำหรับพี่ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละครับบ๊ายบาย